สวัสดีครับ อยู่กับจ่าตุ้ยคนชอบแมคโครครับ พามาดูอุปสรรคของรถเกี่ยวแก้ไขของ รถตัดอ้อยครับ วันนี้เจอฝนครับวันนี้ ใบอ้อยติด นี่ครับ ติดตัวตัด นี่ครับดูครับ นี่ตัดกันอย่างนี้เลยครับเนี่ย เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตก ปล่อยๆครับตกไม่แรงนะครับมันก็พอตัดได้นะ แต่ว่า รถนะครับเจอหนึ่งเจอใบอ้อยเปียก แล้วก็อ้อยยาวด้วยนะครับก็เลยเป็นอุปสรรค ต้องแก้ไขนะครับ นี่ครับดูครับ ทีมงานปวดหัวเลยครับ อ้าวดูครับดูโอ้โห ตัดได้ประมาณ 2-3 ร่องนะครับก็ต้องมา ดึงใบออกครับนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ อ้อยยาว แล้วก็ล้มด้วยครับ ตัดได้ยังไม่เต็มกระบะครับ นี่ครับ อ้อยยาวครับ แบบนี้เลย ยาวมาก ที่สำคัญก็คือโดนฝนด้วยครับ นี่ครับให้เพื่อนๆดูสภาพของลำอ้อย ลำอ้อยมันยาวครับมันล้ม เอา เดินเครื่องครับเดินเครื่อง หนีก่อนครับรถทำงานแล้ว สังเกตดูนะครับ ไม่ค่อยออก เอา ทีมงานว่าไงครับทีมงานครับ เนี่ยครับต้องตัดกองไว้แบบนี้เลยครับ แล้วก็ค่อยให้รถมาวิ่งสับเอา ไปมากก็ไม่ได้ครับ นี่ครับ คลองน้ำครับ เอา นี่ครับต้องกวาดเอาแบบนี้เลยครับท่อนยาว นี่ครับ โอ้โอ้โอ้ ระวังครับระวัง โอ้โหเล่นเสียวอีกแล้วครับ โอ้ วันนี้ไม่มีไม้กันสั่นครับเพื่อนๆขออภัย ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศครับวันนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆครับตกปล่อยๆครับ เห็นไหมครับเริ่ม ใบพันอีกแล้วครับ อยู่กับ8810ครับ Case IH 8810 353แรงม้าเครื่องครูเซอร์ 9นี่ครับเพื่อนๆดูครับ อุปสรรคของรถตัดอ้อย ตอนเจอฝนครับ โอ้โห นี่ครับเห็นเลยครับ เริ่มเต็มอีกแล้วครับข้างล่างเริ่มเต็มอีกแล้ว เอา ต้องค่อยๆตัดไปครับเพื่อนๆ โอ้ ลมแรงครับลมแรงลมแรงลมแรง หลบก่อนครับหลบ เอา โอ้ โอ้ เอา ขออภัยกับเพื่อนๆนะครับวันนี้ ไม้กันสั่นไม่มี โอ้โห มันเปียกครับเพื่อนๆครับใบอ้อยเปียกครับ ใบอ้อยเปียกแล้วก็ลำอ้อยมันล้มด้วยนะครับเพื่อนๆอ้อยมันยาวครับ อ้อยล้มด้วย เอา ยังไง อ๋อตรงนี้มีตอครับเพื่อนๆครับนี่ครับมีธงปักไว้ด้วยครับ มีตอครับมีตอ ต้องหลบครับต้องหลบ ตอไม่พอครับมีต้นไม้ด้วยเอ้า โอ้โหอุปสรรค เอา ย้อนแสงด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงขออภัย เอา ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับเพื่อนๆฝนหยุดตกแล้วครับ ก็ยังพอตัดได้ครับ นี่ครับถ้าตรงไหนมีตอ ก็จะติดธงไว้แบบนี้ เพื่อบอกให้คนขับรู้ครับ ว่าตรงนี้มีตอนะเป็นสัญลักษณ์ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มาพร้อมกับฝนนะครับ ยังไงแล้วก็ฝาก FC หรือผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับจ่าตุ้ยด้วยนะครับ ยังไงสุขภาพดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ